ฮัลโหล YouTube สบายดีทุกคน มื้อนี้ข้อยสิมารีวิวโทรศัพท์ Samsung Galaxy A ยี่สิบห้า ห้า จี นี่เนาะสีฟ้านี่เนาะ เอากลับหัวอีกกลับหัวอีกเวรกรรม ปีนขึ้นมา ไว้เนาะ นี่ กลับก็สิประมาณนี้เนาะ แกะแกะแกะเลยแกะนี่ แกะให้เบิ่งทางในว่ามันมีอิหยังแหน่เนาะ ส่วนว่าสปงสเปคนะข้อยคือสิ บ่บอกเลยเนาะคือสิแม่นตัวนี้ก็สองร้อยห้าสิบหกกิกเนาะความจำเนาะ กิกะไบต์นี่ทางในก็ออกมาก็สิแม่นอันนี้ก็โทรศัพท์แล้วก็ทางในก็สิมีอีสัง แมนนวลมันเนาะคู่มือ แล้วก็มีบ่อน อ่าการันตี การันตีก็ให้แต่อาทิตย์เดียวเนาะขี้ร้ายหลาย เนาะ อันนี้ก็ สายสากมันเป็น Type C เนาะ รุ่นใหม่ Type C สองหัว สองด้านสองส่วน และอีกส่วนหนึ่งเสียบใส่กับอ่า เสียบใส่กับอันน่ะ เต้าสาก เนาะแล้วก็ นี่หน่วยมันสีฟ้านะเป็นสีบลูเนาะ สีฟ้าอ่อนนะครับ เบิ่งสิหาเบิ่งทางใน ก็สิคือสิเบิดเท่านี้เนาะทางในก็สิมีได้เท่านี้แหละ นี่ให้เบิ่งโทรศัพท์จิกให้เห็นเลย เนาะเป็นสีฟ้าบลูเนาะบลูจากบลูอีสังแหละบลูทะเลบ่ นี่ เป็นสามกล้องเนาะสามกล้อง Samsung A ยี่สิบห้า ห้า จี เนาะ รุ่น บ่แน่ใจเป็นรุ่นใหม่สองพันยี่สิบสี่บ่เนาะก็คือสิแม่นเนาะแล้วก็หนึ่ง มีสามกล้องแล้วก็หนึ่งแฟลชเนาะหนึ่งหูแฟลช แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเบื้องนี้เนาะเป็นเข้าไปแล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง เนาะดูด้านขวาขวามือ เนาะ หน้าจอก็ใหญ่จุใจเลยแหละเออนี่ สสัมผัสกับงานนี่หน้าจอประมาณนี้ AMOLED จอจอแต่ก่อนอื่นก็สิขอต้องขอขอบพระคุณอ้ายเอื้อยเด้อเพิ่นซื้อให้เนาะขอบคุณพระเจ้าส่งมาให้ <laughs> เพิ่นให้เนาะพระเจ้าอวยพร ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณอ้ายเอื้อยเพิ่นซื้อให้เนาะเพิ่นพระราชทานให้นี่ กล้องนี่โอ้สุดยอดเลย เนาะ มีโหมด Super Steady เนาะแล่นก็ได้บ่สั่นนี่เพิ่นว่าเด้อ แล้วก็สิทดลองเบิ่งว่านี่ก็มันก็คักอยู่เนาะทางการสัมผัสมันก็ลื่นไหลดี
มันสิสมโมบ่
การสัมผัสก็ลื่นไหลดีสีก็งามแม่นบ่สามกล้อง เนาะ ก็สิมีกล้องวายเลนส์วายเลนส์ ปกติแล้วก็นะเพิ่นให้แหละนะ แล้วก็เลนส์มันหยังของแม่มันแหละบ่รู้เลนส์ซูมนี่แหละสามกล้องแล้วก็มีรูแฟลชหนึ่งรูเนาะสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะหวังว่าคือสิแม่นเนาะใส่แว่นเบิ่งแล้วคือว่ามืดๆแต่ที่จริงมันก็หน้าจอมันก็สดใสดีอยู่เนาะนะนะลื่นไหลการสัมผัสก็ลื่นไหลลื่นไหลดีลื่นไหลดีเนาะการลิ้นการหยังก็โอเคคักอยู่เนาะเพราะว่าหน่วยเก่าข่อยมันก็ไมค์มันอยากเพนะเขาเอิ้นไมค์มันไมค์มันมันอยากขาดนะว่าแต่วิว่าสิไปแปลงอยู่ศูนย์ Samsung มันก็โอ้ยอย่าแหละว่ะพอดีอ้ายเอื้อยเพิ่นก็โอ้เพิ่นใจดีเพิ่นซื้อให้นะขอบพระคุณอ้ายเอื้อยได้หน่วยใหม่ประมาณนี้ก็ยังสิคุกวงในนำมันอยู่เนาะคุกวงในนำมันอยู่ก็สิเบิ่งและสปงสเปคมันเป็นจั่งใดแต่ก็รู้ชื่อแต่ว่าความจำมันสองร้อยห้าสิบหกกิกเนาะพวกสปงสเปคมันนี่ก็เฮาเบิ่งเอาอยู่กับนี่แหละหรือก็ได้หรือเฮาไปเบิ่งอยู่ใน about ในหน่วยมันก็ได้เนาะเนาะแต่ข้อยบ่ค่อยซีเรียสปานใดดอกแหลมๆลมๆลำๆแหลมๆนะถ้ามันรุ่นใหม่มันก็คือสิแรงขึ้นเนาะมันก็สิหน่วยความจำความจำมันก็สิดีขึ้นเนาะมันก็ขึ้นกับรุ่นในรุ่น A นี่ก็บ่ค่อยปานใดดอกมันบ่สู้รุ่น S คือข้อยใช้รุ่นก่อนเนาะรุ่น S มันก็ถ้าไมค์มันบ่ขาดตัวนั้นน่ะก็คือสิบ่มีปัญหาแล้วข้อยก็เดะละเบื่อไมค์เพิ่นขาดนั่นแหละโทรบางเทื่อก็แชตหาหยังก็บ่ได้ยินเนาะนี่หน้าจอมันก็งามๆเนาะงามใหญ่คักใช้คักอยู่เดี๋ยวสิให้เบิ่งของแถมมีหยังแหน่เนาะของแถมมีหยังแหน่แล้วมีเคสมีหยังมาให้อยู่บ่เนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งมันมีหยังแหน่เข้าไปหาอยู่นี่บ่เห็นเนาะเคสเนาะยามมันอยู่บนบนอื่นอีกอันนี้มันสิมีแมนนวลมันแมนนวลกับอันนี้แหละเดี๋ยวสิให้เบิ่งของแถมมันมามันมีหยังแหน่เอาให้เบิ่งของแถมเนาะของแถมที่ให้มานำเนาะให้มานำเพิ่นก็ให้มีนี่ลำโพงบลูทูธเนาะขนาดน้อยลำโพงฟังเพลงเนาะลำโพงนี่ใหม่ๆเลยบลูทูธเนาะจากยี่ห้ออิหยังแหละบ่รู้เนาะบลูทูธ อันนี้แถมเด้อของแถมเพิ่นเด้อมามานำนี่ในราคาหกล้านปลายเนาะโอ้ยบ่แม่นหกล้านแล้วเว้ยแปดล้านกว่าแปดล้านปลายเด้แปดล้านเก้าเอ้ยแปดล้านหนึ่งแสนเขาบ่จื้อนะข้อยนะนี่เคสมันอยู่นี่เคสเคสใสนี่นี่นี่เคสใสมันอยู่นี่ข้อยเลยไปหาอยู่แถมอยู่เนาะเคสเคสว่าเออเอามาเต้าสากเต้าสากแล้วก็สายสากอันนี้ก็จะใช้เป็นกระเป๋าเนาะกระเป๋าแบบคือสิแม่นกันน้ำเนาะเนื้อมันกันน้ำแบบผ้าไนลอนนี่นุ่มดีงามอยู่เด้เออแล้วก็มีสายทางในประมาณนี้เนาะมีสายทางในประมาณนี้เอาไว้ใส่ผลิตปีใหม่ใส่เงิน <laughs> ปีใหม่มันคือสิกันน้ำได้ค่อยว่าเดี๋ยวลองเอาน้ำมาสาดเบิ่งว่ามันสิกันน้ำได้บ่เนาะนี่ต่อสายใส่ประมาณนี้ประมาณนี้เลยโอเคของแต่มันก็ไฮไลท์แล้วมีตังธรรมดามีตังนั่งอีกได้นะตังนั่งแบบว่าไปตกปลาบอกไปปิกนิกไปตั้งแคมป์อะนะตังบักไงนะข้อยก็ให้อ้ายข่อยเอาไว้เป็นไปตีกอล์ฟตังสีเขียวดอกตังแบบคือตังแคมป์อะนะตังพับนะแล้วก็ขนมกันฝนกันแดดเนาะของแถมก็ได้เพียบได้เพียบเลยได้หลายอย่างเติบนี่พายเต้ๆไปเล่นปีใหม่เออคัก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 เจ้าเลยเจ้าเลยนี่ประมาณนี้เนาะเออคักอยู่ได้มันก็โอเคพอไปวัดไปว่าอยู่เอาไว้ไปลิ้นปีใหม่มันคือสิกันน้ำได้ดีค่อยว่าเดี๋ยวเราก็สิรีวิวอ่ากันระบบกันสั่นเนาะการการเปิดโหมดอ่า Super Steady เนาะมันเห็นเป็นรูปคนนะมันบ่แม่นรุ่นคือของ เอส สาม Ultra ห้า จี ข้อนี้เนาะมันจะเป็นรูปฝ่ามือเนาะฝ่ามือและสั่นอันนั้นเป็นรูปคนแล่นบ่ได้บ่กันฮอดแล่นมันต้องเบิ่งคักเลยเด้ Super Steady เพิ่นนะใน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  Samsung นี่เดี๋ยวก็สิทดสอบให้เบิ่งเด้อใส่ทดสอบทดสอบให้เบิ่งว่ามันสิกันสั่นได้ดีส่ำอ่า Series S บ่เนาะเดี๋ยวสิทดสอบให้เบิ่งโอเคเปิดโหมด Super Steady ได้เฮ้ยอะไรพี่ห้าเปิดลำโพงเอาคือจับมือเดียวลองย่างเบิ่งหัวกันได้ลองเบิ่งทดสอบกันสั่นทดสอบทดสอบกันสั่นมือเดียวมือเดียว สอบบังกันซะ เย้ยเย้ยเย้ย น้ำเลย กล้องหน้า หน้าก็คือขาวแต่ว่า